พวกเดียวกันมันข้างหน้าเห็นบ่เขาปลูกข้างหน้าน่ะครับแปลงข้างโรงเรียนนี่ไหม
ครับ
น่ะที่นู่นนี่แมนปลูกพร้อมกันครับก็แปลงนี่
รวมทั้งต้นนี้ด้วยไหมอาจารย์
ครับครับปลูกด้วยกันมันโตขึ้นผิดปกติ
อาจารย์ลองยืนเทียบหน่อยสิ ให้ความสูง
ยังไม่ถึงปีนะครับยังไม่ถึงปี
ยืนเทียบหน่อยเดี๋ยวสิ
ปกติมันจะอยู่ที่
ครับ
8 เดือน
นี่สวนของอาจารย์สาธิตนะครับใบเป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์
ครับ ใบมันจะดกมันจะหนาเห็นไหมครับนี่
โอ้โห
พ่นใส่เลยครับ
ครับ
นี่ผมเพิ่งมา ฝนมาตกใส่นะก็พอดีฉีดมันก็เลยขึ้นไปด้วยกัน เห็นบ่นี่ปกติใบมันจะออกต้นแรกมันจะเล็ก
อาจารย์ครับ
นี่มันใหญ่แล้วนี่
ลองดูต้นนี้นะฮะอาจารย์ ผมสนใจว่าต้นนี้มันทำไมมันถอดฉัตรแบบอะไรอาจารย์ลองอธิบายให้ฟังหน่อยที่มันเป็นยังไง
ตัวนี้มัน
โอ้โหครับ
ตอนแรกมันก็ ใบมันเหลืองๆใบอะไรนี่ครับพอมาทำมันก็ดีขึ้นมามีมาเยอะตัวนี้
อาจารย์ฉีดกี่ครั้งครับเนี่ย
มันจะไม่ขั้นนี่ 2 ครั้งแล้วครับนี่